10 อันดับเบ้าหน้าดาราสาวที่หมอสันแนะนำพร้อมการันตีว่าสวยที่สุด อันดับที่ 10 ใบเฟิร์นพิมชนก บอกได้เลยว่านอกจากริมฝีปากสวยได้รูปของสาวใบเฟิร์นจะเป็นต้นแบบอ้างอิงในการศัลยกรรมปากแล้ว ดั้งโด่งๆปลายพุ่งๆทรงหยดน้ำของสาวใบเฟิร์นก็สวยไม่แพ้กัน อันดับที่ 9 ปอยตีชดา สวยฟาดขนาดที่สาวแท้สาวเทียม ต่างก็อยากศัลยกรรมตามกันเป็นแถว ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่มีใบหน้าสวยจนต้องอิจฉาจริงๆ อันดับที่ 8 ยาย่าอุรัสยา หน้าสวยขนาดติดอันดับสาวหน้าสวยที่สุดในโลกมาแล้ว ไม่แปลกเลยที่ใครๆก็อยากมีใบหน้าสวยๆเหมือนเธอ อันดับที่ 7 พลอยเชอร์มาน ถึงแม้สาวพลอยจะอายุใกล้แต่เลข 4 แล้วก็ตาม แต่เธอก็สวยเฉี่ยวแบบฉบับสาวมั่น มองด้านข้างก็ปั๊ว มองด้านหน้าก็ปัง ดูแล้ว perfect ไปหมดซะทุกอย่าง อันดับที่ 6 ขวัญอุสามณี โดยใบหน้าสวยคมที่เป็นเอกลักษณ์ของสาวขวัญ จึงเป็นต้นแบบของสาวๆ ที่ไม่ต้องหน้าเรียวก็ปังได้ อันดับที่ 5 แอปทักษะอ่อน คุณแม่คนสวยที่ไม่ว่าจะมองตรงไหนก็ perfect ไปหมด ไม่ว่าจะเป็นตา จมูก รอยยิ้ม เรียกได้ว่าสาวแอปนั้นหน้าสวยไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ อันดับที่ 4 นุ่นวรนุช สาวหน้าสวยแบบไทยๆ จะมองมุมไหนก็ดูละมุน มีเสน่ห์ไปหมดซะทุกอย่าง อันดับที่ 3 ชมพู่อารยา คุณแม่ลูกแฝดหน้าสวย ใบหน้าสวยปังครบเครื่องขนาดนี้ แม่ก็คือแม่ มองยังไงก็ไม่มีเบื่อ อันดับที่ 2 ใหม่ดาวิกา ทั้งตา จมูก ปาก และโครงหน้า แต่งหน้าสไตล์ไหนสาวใหม่ก็รอด แถมปังอีกต่างหาก เรียกได้ว่าสวยลงตัวไปหมด ดูแล้วช่างมีเสน่ห์จริงๆ อันดับที่ 1 อ้ำพัชราภา เรียกได้ว่าองค์ประกอบใบหน้าทุกสัดส่วน สวยเป๊ะเป็นธรรมชาติมากๆ โดยเฉพาะรูปปากกระจับนี้ ใครๆก็อยากสั่นตามสาวอ้ำเป็นอันดับที่ 1
รวม 7 อันดับดาราซุปตาร์สาวไทยที่มีค่าตัวงานอีเวนต์แพงที่สุดในปี 2020 นี้ อันดับที่ 7 ญาญ่าอุรัสยา สาวลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ สมัยเข้าวงการใหม่ๆ ได้รับฉายาว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ มีความสวย น่ารัก ได้รับความนิยมจากแฟนๆ และเรตติ้งพุ่งกระฉูด สำหรับค่าตัวของสาวยาย่านั้น หากเล่นเป็นละครจะอยู่ที่ 4.5 หมื่นบาทต่อตอน ส่วนงานอีเวนต์จะอยู่ที่ 70,000 บาทต่องาน และค่าโฆษณาจะอยู่ที่ 4.5 ล้านบาทต่อชิ้น อันดับที่ 6 นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี สาวสวยในตำนานเข้าสู่วงการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 ด้านค่าตัวของสาวนุ่นนั้นหากเล่นเป็นละครจะตกอยู่ที่ 80,000 บาทต่อตอน งานอีเวนต์จะอยู่ที่ 90,000 บาทต่อตอน และโฆษณาจะอยู่ที่ 5.5 ล้านบาทต่อชิ้น อันดับที่ 5 เจนี่ เทียโพสุวรรณ ซุปตาสาวสุดฮอตไม่ว่าจะเล่นเรื่องไหนก็ตีบทแตกได้ใจคนดูไปเต็มๆ งานละครว่าปังแล้ว งานเดินแบบ ถ่ายแบบ หรือพรีเซนเตอร์โฆษณาก็เข้ามาไม่ขาดสาย ส่วนค่าตัวในการแสดงละครนั้นจะอยู่ที่ 7.5 หมื่นบาทต่อตอน งานอีเวนต์จะอยู่ที่ 80,000 บาท และค่าโฆษณานั้นจะอยู่ที่ 7 ล้านบาทต่อชิ้น อันดับที่ 4 พลอยเชอร์มาน เข้าสู่วงการตั้งแต่ปี 2537 นักแสดงสาวระดับตัวแม่แห่งวงการเลยก็ว่าได้ มาพร้อมความมั่นใจในตัวเอง
แซบหลายเปิด 10 ฉายาดาราประจำปี 2563 อันดับที่ 1 แต้วณฐพร ฉายานาคีลอกคราบ จากกรณีเลิกลากับแฟนหนุ่มต้นที่คบกันมานาน และภาพลักษณ์ที่เป็นสาวหวานเรียบร้อย แต่พอประเดิมเปิดความสัมพันธ์ใหม่กับไฮโซหนุ่ม ก็เปลี่ยนเป็นสาวแซ่บสุดเซ็กซี่ไปทันที อันดับที่ 2 เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ฉายาฉาวทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว เมื่อนักร้องสาวเจนนี่หัวเรือใหญ่แห่งค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น กับมหากาพย์ประเด็นอื้อฉาว กรณีไม่จ่ายค่าตัวเก้าเกริกพล จนกลายเป็นคดีดังที่คนให้ความสนใจ 3. เบลล่ารานี ฉายาอีเรียมกู้ชาติ ล่าสุดหลังผ่านพ้นวิกฤตไปได้ โรงภาพยนตร์ได้เปิดบริการอีกครั้ง ซึ่งหนังไทยที่ประสบความสำเร็จหลังพิษโควิด-19 ระบาด ก็เห็นจะเป็นภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิ่ง นำแสดงโดยเบลล่ารานีพลิกลุกซิ่งกวาดรายได้กว่า 200 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีเรียมกู้ชาติที่ทำให้หนังไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง อันดับที่ 4 ซาร่าคาซิงกินี ฉายาแม่ไม้สายโป๊ะ ชาวเน็ตจับโป๊ะซาร่าโพสต์เองไม่เคยจ้างพี่เลี้ยง แต่กลับมาเบิกเงินค่าพี่เลี้ยงจากไมค์พีรัตไปปีละ 300,000 ซึ่งหลังจากที่ไมค์พิรัชต์ได้ออกมาแถลงเปิดใจต่อสื่อมวลชน โดยบางช่วงบางตอนระบุว่าไม่ได้พรากลูกไปจากแม่ ไม่อยากให้ใครใช้คำนี้ ตนกลัวลูกชายโตมาแล้วจะเข้าใจ ว่าพ่อจะมาพรากเขาไปจากแม่ ตนแค่ต้องการสิทธิ์ร่วมในการปกครองลูกเท่านั้น ไม่อยากเป็นพ่อที่แค่จ่ายเงิน อันดับที่ 5 อั้มพัชราภา ฉายาตัวแม่ทำแทนไม่ได้ ถือได้ว่าเป็นนางเอกตัวแม่สุดฮอตของวงการบันเทิงที่ยังไม่มีนางเอกคนไหนมาเทียบได้ แม้จะมีงานละครไม่เยอะแทบจะปีละเรื่อง แถมงานอีเวนต์และงานพรีเซนเตอร์โฆษณาก็มีให้เห็นเป็นระยะระยะ ด้านหัวใจก็เป็นสีชมพูกับหนุ่มไฮโซที่กำลังหวานได้ที่ เรียกได้ว่ายังครองความเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งที่ยังไม่มีใครมาทดแทนได้ อันดับที่ 6 แมทภีรนีย์ ฉายานางเอกมือปราบสายเกรียน จากกรณีแมทภีรนีย์ที่ลุกขึ้นมาฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่ด่าทอด้วยคำหยาบคาย ผ่านช่องทางโซเชียล และเรียกค่าเสียหายรายละ 1 ล้านบาท หลังจากเจ้าตัวเปิดตัวคบกับพ่อม่ายเนื้อหอม สงกรานต์เตชะณรงค์ อันดับที่ 7 รัศมีแข ฉายาแก้วลอยคอยที่ศาลจากกรณีเพจดังที่ออกมาเผยว่านักแสดงสายฮาอย่างรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ถูกไฮโซหนุ่มปาแก้วพลาสติกใส่หน้า ก่อนจะเอาขวดตีหน้าจนได้รับบาดเจ็บ ที่ผับแห่งหนึ่งในพัทยา หลังจากไม่พอใจที่รัศมีแขเข้าไปทักทายน้ำหวาน แฟนสาวของไฮโซหนุ่มแบบสนิทสนม อันดับที่ 8 ธัญญาธัญเรศ ฉายาเมียหลวง Never Die ทุกครั้งที่สามีเป๊กสัญชัย ตกเป็นข่าวว่ามีความสัมพันธ์กับบ้านเล็ก ที่ดูแลคิดจะยกระดับเทียบบ้านใหญ่ เธอก็ไม่เคยยอม ชนิดที่ว่าให้รู้บ้างว่าใครเป็นใคร อันดับที่ 9 หนุ่มศรราม ฉายาคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเทเมียทิ้ง หลังจากตามล้างตามเช็ดหนี้ให้กับภรรยาอย่างติ๊กบิ๊กบราเธอร์มาหลายครั้งหลายหน เพราะฝ่ายหญิงติดการพนัน ปีนี้พระเอกหนุ่มศรรามก็หมดความอดทน ฉะแฉและหย่ากับแม่ของลูก แยกทางเป็นที่เรียบร้อย อันดับที่ 10 ไบรท์วิน ฉายาคู่จิ้นฟินหลายล้าน เป็นคู่จิ้นสายวายที่มาแรงมากๆ ในช่วงปีที่ผ่านมา แม้สถานการณ์โควิด -19 จะมาสกัดอีเวนต์ช่วงต้นปีอยู่บ้าง แต่หลังจากปลดล็อกดาวน์งานพุ่งอีเวนต์เพียบฟาดซับแพ็คคู่แบบรัวๆ
5 ดาราสาวที่ไว้ผมสั้นแล้วเป๊ะเปรี้ยวปังเด็ดสุดๆ อันดับที่ 5 คริส หอวัง อันดับที่ 4 ซาร่า เล็ก อันดับที่ 3 จุ๋ยวรัทยา อันดับที่ 2 พลอยเชอร์มาน อันดับที่ 1 เจี๊ยบ โสภิตนภา สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
11 อันดับดาราสาวสะใภ้หมื่นล้านที่มัดใจมหาเศรษฐีเมืองไทย มีใครบ้างและรวยขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 11 เนยโชติกา จากนางร้ายหน้าสวยสู่นางเอกของไฮโซอาร์มจันสิริ ทายาทนักธุรกิจแห่งสำนักพิมพ์ภูมิบัณฑิต แหล่งรวมหนังสือด้านการศึกษา ในพิธีแต่งงานของทั้งคู่นั้น ยังได้ดร.ชัยวัฒน์วิบูลย์สวัสดิ์ ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มาเป็นเถ้าแก่ฝั่งเจ้าบ่าวให้อีกด้วย อันดับที่ 10 มากกี้ราศี คู่รักวัยรุ่นที่คอยช่วยเหลือกันมาโดยตลอด หนุ่มป๊อกเป็นถึงทายาทเครือเซ็นทรัล มีห้างสรรพสินค้าและโรงแรมอีกมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อันดับที่ 9 เป้ยปานวาด อดีตสาวสวยเซ็กซี่ที่ได้ครอบครองใจหนุ่มป๊อกนิธิ ตำแหน่งกรรมการผู้ถือหุ้นถึง 13 บริษัทใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นกิจการรถเช่าครบวงจร บริษัทจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม นำเข้าและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์ อสังหาริมทรัพย์ การผลิตและการส่งไฟฟ้า รวมไปถึงด้านตัวแทนซื้อและขายสื่อโฆษณา อันดับที่ 8 เอมมี่มรกต คู่รักที่ครองรักกันมาอย่างยาวนานสำหรับสาวเอมมี่และไฮโซเจมส์จิรายุส เจ้าของธุรกิจโปรดักชั่นเฮาส์ที่เรือนหอก็แค่ 100 ล้านบาทเองอะคุณ อันดับที่ 7 พอลล่าเทเลอร์ สำหรับนางเอกลูกครึ่งที่มีลูก 3 คนอย่างพอลล่าเทเลอร์ ที่เธอได้ออกมาโพสต์ภาพเรือสินค้าจนเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เพราะได้สามีอย่างเอ็ดเวิร์ดบัตเทอรี่ หนุ่มลูกครึ่งฮ่องกงอังกฤษที่ได้ซื้อเรือสินค้าลำใหญ่ และได้ตั้งชื่อเรือเป็นชื่อของลูกสาวทั้งสองคน อันดับที่ 6 ศรีริต้าเจนเซ่น คู่รักที่สวยหล่ออย่างเทพบุตรและเทพธิดาอย่างศรีริต้าเจนเซ่นและหนุ่มกรณรงค์เดช ผู้บริหารเครือ KPN Group มีบริษัทในเครือกว่า 40 บริษัท อันดับที่ 5 มิวนิษฐา สำหรับสาวมิวและไฮโซเซน ทายาทหมื่นล้านที่ค้าตระกูลทองคำแท่ง แต่เห็นแบบนี้ก็แอบหวานกันอย่างมาก เรียกได้ว่าเก็บตั๋วหนังใบแรกที่ดูกับสาวมิวและเขียนไดอารี่บันทึก อันดับที่ 4 นุ่นวรนุช สะใภ้เบียร์สิงห์ที่ได้จูงมือกับหนุ่มต๊อดปิติ ทายาทอาณาจักรสิงห์อันยิ่งใหญ่ ทั้งคู่ได้พบรักกันจากบริษัทที่หนุ่มต๊อดเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ประกวดนางงามที่สาวนุ่นได้เป็นพิธีกร บวกกับฝ่ายชายชื่นชอบสาวนุ่นอยู่แล้ว จึงได้ปลูกต้นรักกันมาตั้งแต่นั้นซะเลย อันดับที่ 3 พลอยชิดจันทร์ ทำเอาหลายคนฮือฮามากสำหรับสาวพลอยชิดจันทร์ที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว โดยมีสามีอย่างเคนฮุงและลูกทั้ง 4 คน ที่ได้ไปพักในวิลล่าคืนละแสนจนเกิดความถูกใจ และได้ตัดสินใจซื้อในราคา 28 ล้าน ทำเอาเกิดกระแสขึ้นมาว่าโตขึ้นมาอยากเป็นพลอยชิดจันทร์ขึ้นมาทันที ซึ่งสามีของเธอนั้นทำธุรกิจส่งออกลำไยอบแห้งไปยังประเทศจีน อันดับที่ 2 ชมพู่อารยา เจ้าของหัวใจไฮโซพันล้านอย่างพ่อน็อต แห่งบริษัทเลเซอร์การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยจำกัด และยังมีบริษัทในเครือที่เกี่ยวกับไฟฟ้าอีก 5 บริษัทที่ส่งออกไปยังต่างประเทศ อันดับที่ 1 ตั๊กบงกช คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆ ที่ได้อภิมหาเศรษฐีอย่างเจ้าสัวบุญชัย เศรษฐีหมื่นล้านอันดับต้นๆของเมืองไทยมาเป็นหวานใจไว้ครอบครอง 9 อันดับดารานักร้องนักแสดงชายไทยที่ติดอันดับท็อปในร้อยของหนุ่มไทยที่หน้าตาดีและหล่อมากที่สุดในเอเชียปี 2020 จากการถูกโหวตใน TCC Asia จะมีใครบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่ 97 เพิร์ธธนพล สุขุมพันธนาสาร หนุ่มหน้าหวานแววตาขี้อ้อน แจ้งเกิดจากบทบาทเอในซีรีส์สาววาย ในซีรีส์ที่สาววายต่างเทใจให้หนุ่มเพิร์ธจนโด่งดังมาถึงทุกวันนี้ งานอีเวนต์เข้าไม่ขาดสาย และด้วยนิสัยที่น่ารักเป็นกันเอง บวกกับไลฟ์สไตล์ต่างๆ ที่ทำให้ใครๆต่างก็ต้องหลงรัก อันดับที่ 93 มิวสุภสิทธิ์จงชีวีวัฒน์หนุ่มหน้าใสมากความสามารถที่ในช่วงนี้บอกเลยว่ากระแสมาแรงมากเลยทีเดียว โชว์ผลงานการเป็นศิลปินเต็มตัว นอกจากงานในวงการบันเทิงจะพุ่งจนฉุดไม่อยู่แล้ว หนุ่มมิวยังมีดีกรีว่าที่เป็นด็อกเตอร์อินอีกด้วย บอกเลยว่าหน้าตาดีและโปรไฟล์เลิศมากจริงๆจ้า อันดับที่ 88 กัฟคณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงศ์หนุ่มหล่อคมเข้มอายุ 23 ปี เป็นอีกหนึ่งดาราวัยรุ่นที่ไม่ได้มีเพียงแค่หน้าตาที่ดี แต่ยังมีความสามารถมากมายอีกด้วย โดยหนุ่มกัฟเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นจากการได้รับบทนำในซีรีส์ในบทของไทยนั่นเอง อันดับที่ 87 นนชานนท์สันตินธรกุล หรือนนกุล อายุ 24 ปี หล่อตี๋ขาวใส แฟนคลับแห่ติดตามมากอาจด้วยเพราะรอยยิ้มอันน่ารักนี้ที่กระชากใจกันอย่างสุดๆ บอกเลยว่าถ้าใครได้เห็นเป็นต้องเคลิ้มตามกันเลยทันที โด่งดังพลุแตกจากภาพยนตร์ฉลาดเกมโกง หนุ่มตี๋หน้าทะเล้นมากความสามารถ และได้โกอินเตอร์ไปถึงประเทศจีนแล้วเป็นที่เรียบร้อย อันดับที่ 85 ดีเจพุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์ อายุ 34 ปี นักแสดง นายแบบ พิธีกร นักจัดรายการวิทยุ เป็นที่ชื่นชอบและโด่งดังมาจากผลงานรักนะเป็ดโง่ ในบทพี่เสือขู่คำรามนั่นเอง อันดับที่ 80 คริสพีรวัตรแสงโพธิรัตน์โด่งดังเป็นพลุแตกกับบทบาทของอาทิตย์ในซีรีส์เรื่องพี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่ง กลายเป็นที่รู้จักในหมู่ของแฟนคลับนักแสดงไอดอลไทย และยังติดอันดับต้นๆที่สาววายได้ตามกรี๊ดกันมากที่สุดเลยทีเดียว อันดับที่ 79 บี้ทัศภาคชี บี้ KPN อายุ 29 ปี ลูกครึ่งไทยไต้หวัน คุณพ่อลูกสอง เป็นที่โด่งดังมากสุดในประเทศจีน โดยเป็นที่รู้จักมากในไทยจากการได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมของประเทศไทย จึงทำให้ทุกคนนั้นรู้จักหนุ่มบี้ในนาม KPN จนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 61 บุญนพณัฐกันทชัย อายุ 25 ปี หนุ่มน่ารักสไตล์ขี้เล่น มีเสน่ห์ที่ทำให้สาวๆ หลายคนต้องแอบตกหลุมรักกันมากมาย อาจเป็นด้วยเพราะความสูง 183 เซนติเมตร ในความเป็นตัวของตัวเอง และมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าตาเป็นอย่างมากอีกด้วย อันดับที่ 46 เซนสุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนา หนุ่มหน้าใสเชื้อสายจีน ซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักกันบ้างแล้วในบทบาทของพีชจากซีรีส์วายบังเอิญรักนั่นเอง ในละครว่างานดีแล้ว นอกจอหนุ่มคนนี้บอกเลยว่าโปรไฟล์เลิศมากเลยทีเดียว ชอบทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ จิตอาสา ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นเด็กหนุ่มที่น่ารักมากเลยจริงๆจ้า